WBO สั่งฟุนโดร่า โดยล่าสุดนั้น WBO ก็ได้มีคำสั่งให้ทางเซบาสเตียน ฟุนโดร่า แชมป์โลกของ WBO WBC พิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ปอนด์ล่าสุด ที่เขาเอาชนะคะแนนอย่างไม่เป็นเอกฉันท์ต่อทางทิมซูแต่หลังจากการชกก็ได้มีทางสเปนจูเนียร์ปรากฏตัวบนเวที หลังจากชัยชนะของฟุนโดร่าเพื่อแสดงความยินดีกับแชมป์โลกคนใหม่และสเปนจูเนียร์เองก็ได้กล่าวว่าถึงเวลาการต่อสู้กับเจ้าหมาป่าตัวใหญ่ในตอนนี้แล้ว นั่นก็หมายถึงว่าทางเอโรสเปนจูเนียร์ได้แสดงความต้องการที่จะขึ้นชกกับทางเซบาสเตียน ฟุนโดร่าในไฟต์ต่อไปทันที แต่ล่าสุดนั้นทาง WBO ก็ได้ออกมาเบรกทางฟุนโดร่าว่าคำสั่งของ WBO ได้ออกมาแล้วว่ากรอบเวลาการเจรจาของทางฟุนโดร่ากับคอฟอร์ดจะอยู่ที่ ยี่สิบ วัน โดยจะมีการเริ่มเจรจากันในวันศุกร์ที่จะถึงนี้ แต่ทางลิวโควิดผู้จัดการของทางเซบาสเตียน ฟุนโดร่าก็ได้ออกมาเปิดเผยกับ Boxing Scene ว่าคำสั่งดังกล่าวมันเร็วเกินไป เนื่องจากฟุนโดร่าอาจต้องใช้เวลาผ่าตัดและรักษาเพื่อฟื้นตัวจากจมูกหักที่เขาได้รับบาดเจ็บในการชกไฟล่าสุด โดยทางลิวโควิดยังบอกอีกว่าถ้าทาง WBO ไม่ยอมรับฟังเหตุผลนี้ ทางเซบาสเตียน ฟุนโดล่าเขาก็พร้อมที่จะสละเข็มขัดแชมป์โลกของ WBO ทันทีนั่นเอง